สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมก่อนชมคลิปนะครับผมกดติดตามนะครับผมกด แชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับตัว Epson นะครับตัวนี้จะเป็น Epson L300 นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องปริ้นอย่างเดียวนะครับผมลูกค้าแจ้งมาว่านะครับเปิดเครื่องขึ้นมาไฟแดงขึ้น Error นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันเกิดจากอาการไหนนะครับผม เราเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนเลยนะครับผม ตัว feed หมุนทำงานนะครับเห็นไหมครับหมุนไม่หยุดในลักษณะนี้เราก็สันนิษฐานได้นะครับในลักษณะนี้นะฮะดูจาก การหมุนของชุด feed เนี่ยมันเหมือนเซ็นเซอร์กระดาษจะมีปัญหานะครับอันนี้คือเราสันนิษฐานดูนะครับเพราะว่าตัว feed ตัวนี้ครับผมมันหมุนฟรีนะครับมันเหมือนกับเซ็นเซอร์กระดาษหักหลุดหลวมนะครับผมหรือมีปัญหานะครับผม ในลักษณะนี้นะครับแต่จะให้ชัวร์นะครับเราอาจจะต้องลองเอาเครื่องปริ้นใส่แล้วก็เอากระดาษใส่เครื่องปริ้นแล้วลองสั่งปริ้นดูนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นดูแล้วกันนะครับว่า ถ้ามันปริ้นเนี่ยตามจริงมันจะปริ้นไม่ได้นะครับเพราะมัน error ถูกต้องไหมครับผมแต่เราจะดูว่าอาการมัน error คืออะไรนะครับผมว่ามันจะ error มันฟ้องรหัสอะไรหรือโค้ดอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับผม นี่ครับพอเราปริ้นสั่งปริ้นขึ้นมาเห็นไหมครับผมเครื่องฟ้องว่า Peper Jam นะครับก็คือกระดาษติดเห็นไหมครับ มันบอกว่ากระดาษติดหรือมันบอกให้เปิดเครื่องขึ้นดูว่ามีกระดาษติดอยู่ในเครื่องหรือเปล่านะครับผมเบื้องต้นเราก็มองดูก่อนแล้วกันครับว่ามันมีอะไรติดหรือเปล่านะครับว่าอยู่ในเครื่องนะครับผม พอเครื่องมันฟ้องแบบนี้นะครับเครื่องรุ่นนี้เราสามารถแกะดูได้เลยนะครับผมแล้วก็วิเคราะห์ตามอาการก่อนนะครับว่าอาการมันจะเป็นในลักษณะไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเครื่องดูนะครับผมแล้วเราก็ปิดเครื่องก่อนนะครับผม ปิดเครื่องเราก็ถอดสาย USB สายไฟออกเลยนะครับผมนะครับจากนั้นก็ถอดน็อตนะครับน็อตมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับมี1ตัว2ตัวแล้วก็3 4นะครับผม เดี๋ยวเราจะถอดน็อตออกเลยนะครับผม แต่ดูจากอาการตรงนี้นะครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ตัวเซ็นเซอร์กระดาษนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าที่ผมสันนิษฐานไว้มันจะถูกหรือเปล่านะครับผม แต่เบื้องต้นเราก็แกะดูได้ครับเผื่อมีเศษอะไรไปติดตรงเซ็นเซอร์กระดาษมันนะครับผมเผื่อมียางลบมีเหรียญมีเศษกระดาษไปติดนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะเราก็ยก แท้งออกมาแบบนี้นะครับนะฮะด้านข้างนะครับมันจะมีตัว ผมจะให้ดู ขอขยับนิดนึงนะฮะ เนี่ยมันจะมีรูให้เราทิ่มเห็นไหมครับที่เป็นลูกศรตรงนี้นะเนี่ยสองฝั่งนะฮะ เนี่ยมันจะเป็นล็อกนะครับเราก็ทิ่มเข้าไปนะครับ เนี่ย ทิ่มเข้าไปพอมันล็อกมันหลุดนะครับมันจะยกออกได้เห็นไหมฮะ ยกขึ้นได้นะครับเราก็ทำการแกะได้เลยนะ ค่อยๆแกะนะครับผม นะครับค่อยๆแกะนะครับผม เห็นไหมครับ ค่อยแกะ ที่เราทิ่มเมื่อกี้นะครับคือเราทิ่มด้านข้างอ่ะคือทิ่มเดือยตรงนี้มันเห็นไหมฮะ ทิ่มปุ๊บ เนี่ยทิ่มปุ๊บพอมันคลายล็อกเราก็สามารถแกะออกได้เลยนะครับที่เหลือก็จะเป็นล็อกเดือยเฉยๆนะครับตามข้างๆตรงนี้เห็นไหมฮะ จากนั้นนะครับเรามาดูตัวที่ผมบอกกันนะครับผมว่า ตัวไหนที่มีปัญหานะครับผมเราอาจจะต้อง อาจจะเสียบเครื่องนะครับแล้วเปิดไฟดูเปิดเครื่องดูก่อนก็ได้นะครับว่ามันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะครับผม เปิดก็ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเปิดดูได้นะครับผม เนี่ยมันหมุนฟรีเห็นไหมครับ เนี่ยดูด้านข้างฮะเนี่ย มันหมุนไม่หยุดนะครับแล้วหัวพิมพ์ไม่ขยับเห็นไหมครับผม เนี่ยแล้วก็ error ขึ้น นะครับตรงนี้เนี่ยผมสันนิษฐานไว้เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนแล้วกัน นี่เราดูไปพร้อมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวหันด้านข้างมาก่อน นะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ เซนเซอร์กระดาษตรงนี้ครับมันหัก อันนี้หลุดหรือเปล่าหักฮะเห็นปะ เดือยล็อกมันหักนะครับเดือยล็อกมันหักนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทำการเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนตัวเซนเซอร์ตรงนี้ดูนะครับสปริงนี้สำคัญนะครับผมอย่าให้หลุดนะสปริงเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกก่อน นะ จะได้ไม่เกะกะนะฮะจะได้มองเห็นชัดๆนะครับ นะสปริงตรงนี้ถอดออกก่อนนะครับเดี๋ยวหายนะ สปริงเนี่ยสำคัญนะครับผม นี่นะครับหายากนะครับ เห็นไหมผมก็ทำหล่นแล้วเพิ่งบอกไป ไม่เป็นไร เนี่ยเราก็ถอด เนี่ย นี่มันหักเห็นไหมฮะมันหักเลยเราอาจจะต้องถอดตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ถ้ามันหลุดเราแค่ใส่คืนไปได้นะครับแต่มันหักแล้วเดี๋ยวผมจะถอดตัว จะมีน็อตนะครับเดี๋ยวถอด ตัวฟีดบนออกก่อนนะครับผม เราถอดน็อตออกก่อนนะฮะ แล้วก็ ถอดตัวฟีดออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องถอดเดือยมันออกนะฮะเพราะมัน เนี่ยมันหักเห็นไหมครับตัวล็อกมันหักนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ต้องหาสปริงที่ผมทำหล่นเมื่อกี้ก่อน เพิ่งบอกไป เจอแล้ว นี่นะครับ คานตรงนี้ถ้าเพื่อนมีอะไรก็ใช้ของมือสองได้นะครับผมเห็นไหมตัวนี้มันหัก นะครับของเก่า เห็นไหมฮะ ในฝั่งไหนเอ่ยนี่เห็นไหมฮะ มันหัก เนี่ยฮะ ตัวนี้มันหักไปนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะใส่คืนเข้าไปนะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่ในร่องนี้นะครับผมเห็นไหมอยู่ในร่องนี้ มองเห็นชัดหรือเปล่า เนี่ยเราก็ใส่ให้ตัวนี้เข้าลงล็อกก่อนนะครับผม ฝั่งนี้เราก็ให้มัน เข้าล็อกลักษณะนี้เห็นไหมครับมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะเห็นไหม นี่ครับ จากนั้นผมก็จะใส่ตัวสปริงเข้าไปนะครับผม มันไม่ได้ยากนะครับแต่มันอาจจะต้องใช้ ไม่ได้ยากแต่เราอาจจะต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะฮะอย่าไปใจร้อนนะครับผม เวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆนะอย่าไปใจร้อนนะครับ นี่นะครับพอเราเกี่ยวสปริงเล็กไปนะครับเนี่ยมันต้องดีดกลับในลักษณะนี้นะครับเห็นไหม นี่ฮะ เนี่ยมันต้องดีดกลับมันต้องไม่ค้างนะครับเห็นไหม ให้ดูชัดๆนะฮะ เนี่ย สปริงมันต้องดีดกลับแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับผมแล้วเรามาดูกันนะครับว่า หลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราจะยึดน็อต ตัว feed ก่อนนะครับ ที่เราถอดมาเมื่อกี้ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะใส่ฝาครอบตลับคืนนะครับฝาครอบไอ้ตรงนี้คืนนะฮะฝาอะไรนะเขาเรียกไอ้ฝา ที่ใส่กระดาษ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กแล้วก็ลอง เปิดเครื่องแล้ว test ดูนะครับผมว่ามันจะ error หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัว feed ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับส่วนตัวที่เสียเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องส่งคืนลูกค้าด้วยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนอะไหล่ไปนะครับลูกค้าจะได้รู้ว่าเราเปลี่ยนอะไหล่ให้เขาจริงๆนะครับผมว่ามันหักจริงๆนะครับผม เห็นไหมครับ ดูเครื่องก็จะทำงานปกตินะครับผม เห็นไหมครับเครื่องไม่ error แล้วนะครับผม เครื่องหมุน feed ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ผมก็สามารถใส่ตัว ฝาครอบได้เลยนะครับผมระวังมันโดนพวก ไอ เนี่ยเราก็ใส่ได้เลยนะ เห็นไหมก็ลงล็อกเลยนะครับผม เวลาใส่ก็ระวังสายแพรตรงนี้ด้วยนะครับสายน้ำหมึกด้วยนะครับเดี๋ยวมันทับนะตรงนี้นะ ดูก็ดูให้ดีนะครับเวลาใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับผม เนี่ยมันก็จะลงล็อกของมันอยู่แล้วนะครับเวลาเราใส่เราถอดนะครับผม เดี๋ยวผมก็ยึดน็อตคืนนะครับ เดี๋ยวพอเราใส่น็อตเสร็จก็เดี๋ยวรอให้เครื่องนะครับผมมัน ไฟเขียวหยุดนิ่งก่อนแล้วเราจะลอง print test ดูนะครับผมว่ามันจะปริ้นได้หรือเปล่านะครับผม ว่ามันจะ error หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอให้ไฟเขียวหยุดนิ่งก่อนนะครับตอนนี้ไฟเขียวทำงานอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราเอากระดาษใส่ก่อนนะครับ เวลาใช้งานนะครับปัญหาเล็กๆน้อยๆเราต้องระวังนะครับผมบางทีมันจุดเล็กๆอ่ะมันทำให้เครื่องปริ้นมันมีปัญหาได้นะครับเพราะเครื่องปริ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่อะไรนะครับมันจะไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับผมเห็นไหม ตัวนี้แค่แกนมันหักไปเห็นไหมครับผม ฝั่งไหนที่มันหักฝั่งนี้ครับเห็นไหม แค่มันหักไปนะครับผมมันก็ทำให้มันเกาะไม่ได้นะครับทำให้มันไม่ดีดกลับนะครับอันนี้คือเซ็นเซอร์กระดาษ เห็นไหมครับตอนนี้เครื่องครับปกตินะครับผม แต่หัวพิมพ์ก็ไม่ออกแล้วครับเห็นไหม ครับ เดี๋ยวเราก็สั่งเดี๋ยวผมจะล้างหัวพิมพ์ให้ลูกค้าแล้วกันนะครับขั้นตอนนี้อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนตัว เซ็นเซอร์กระดาษนะครับเซ็นเซอร์กระดาษหักเนาะถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวผมจะล้างหัวพิมพ์เครื่องนี้แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม สำหรับ การ ซ่อมชุด feed นะครับชุดเซ็นเซอร์นะครับ L300 นะครับผม Epson เนาะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ